ครับผมสำหรับเทคนิคข้อที่สองนะครับที่เราจะมาแนะนำกันตอนนี้ก็คือเป็นในส่วนของการนำโปรโมชั่นหรือคะแนนที่เราสร้างไว้เพื่อดึงดูดลูกค้าที่จะให้เข้ามาเป็นสมาชิกของเราเนี่ยนะครับออกไปถ่ายทอดให้ลูกค้าได้รู้จักสิ่งข้อที่สองสำคัญนี้ก็คือสื่อนั่นเอง สื่อประเภทไหนลักษณะใดที่เหมาะสำหรับธุรกิจหน้าร้านที่จะสื่อสารกับลูกค้าได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในส่วนของตัวอย่างนะครับสื่อที่เราจะแนะนำนะครับมีอะไรบ้าง เดี๋ยวลองไปดูว่าเทคนิคต่างๆในการสร้างสื่อเนี่ยที่จะสื่อสารได้ชัดเจนมีอะไรบ้างในตัวอย่างได้เลยนะครับ
ทีนี้เรามาดูการออกแบบสื่อนะฮะว่าสื่อที่ผลิตออกมาเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปสื่อสารให้กับลูกค้าเห็นเนี่ยเนี่ยควรเป็นลักษณะยังไงเพื่อที่หนึ่งสื่อสารให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจได้ง่ายและสองตัวพนักงานเองนะครับที่ช่วยเราแนะนำให้กับลูกค้าเนี่ยก็สามารถนะครับใช้งานสื่อนี้ได้ง่ายเหมือนกันนะครับสื่อที่จะใช้นะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องคำนึงถึงเนี่ยเป็นประเด็นหลักๆเลยก็คือในสื่อนั้นจะต้องมีการแจ้งนะครับให้ชัดเจนว่าเมื่อเพิ่มเป็นสมาชิกกับทางร้านเราเนี่ยนะครับสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับเลยทันทีเนี่ยเขาได้รับสิทธิพิเศษอะไรบ้างนะครับควรจะ มีตัว หนังสือหรือภาพหรืออะไรก็ตามนะครับสื่อสารลงไปในสื่อนั้นให้ชัดเจนเลยนะครับนอกจากตัว คิว อาร์ Code เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นและเข้าใจได้เลยทันทีว่าเมื่อเขาเป็นสมาชิกครั้งแรกกับเราแล้วเนี่ยเขาจะได้รับสิทธิพิเศษอะไรจะช่วยจูงใจและดึงดูดนะครับความสนใจให้ลูกค้าเนี่ยสมัครสมาชิกได้ง่ายและก็ไวขึ้นและตัวพนักงานเราเองก็สามารถนะครับพูดแนะนำตามสื่อนี้ได้เลยทันทีเหมือนกันครับผม นอกจากรูปแบบสื่อที่เราควรจะออกแบบมาอย่างที่พูดไปเมื่อกี้แล้วนะครับอีกประเด็นหนึ่งสำคัญก็คือเราต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับรูปแบบธุรกิจแล้วก็การบริการของทางร้านด้วยนะครับซึ่งรูปแบบสื่อที่จะนำไปใช้งานเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบเหมือนกันเดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับว่าสื่อที่นิยมใช้กันเนี่ยมีลักษณะพื้นฐานแล้วเนี่ยมีกี่แบบและแต่ละแบบเนี่ยใช้ทำยังไงได้บ้างนะครับ ตัวอย่างของสื่อนะครับชนิดแรกที่เราจะแนะนำกันก็คือเป็นป้ายอะคริลิกนะครับตั้งโต๊ะขนาด เอ ห้า สื่อประเภทนี้เหมาะสำหรับธุรกิจที่มีการติดต่อคุยกับลูกค้านะครับ ตรงบริเวณที่เป็นเคาน์เตอร์โดยเฉพาะแคชเชียร์เป็นหลักเพราะว่าพนักงานเนี่ยจะสามารถสื่อสารกับทางลูกค้าได้เลยนะครับสื่อประเภทที่สองก็คือสื่อที่ถูกปริ้นนะครับหรือว่าถูกพิมพ์ออกมาในลักษณะขนาดประมาณ เอ สี่ นะครับอาจจะมีการเคลือบป้องกันนะครับความชื้นหรือกันน้ำนะครับเพื่อที่ ความทนทานในการใช้งานแล้วก็เขาเรียกว่าอายุการใช้งานเนี่ยได้นานมากขึ้นนะครับสื่อประเภทนี้ก็จะเหมาะสำหรับร้านที่มีการบริการที่ลูกค้านั่งอยู่ประจำที่โต๊ะแล้วพนักงานเข้าไปแนะนำไปให้บริการที่โต๊ะอันนี้ก็จะนิยมใช้กันนะครับเพราะว่าสื่อสารง่ายนะครับอีกประเภทหนึ่งก็คือจะเป็นลักษณะเป็นสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ติดตามโต๊ะเลยส่วนใหญ่ที่นิยมเห็นก็จะเป็นธุรกิจประเภทร้านอาหารเพราะว่า สติกเกอร์เนี่ยจะติดอยู่ที่โต๊ะแล้วก็ตัวพนักงานหรือว่าลูกค้าเองเนี่ยก็สังเกตเห็นได้เลยทันทีเหมือนกัน ซึ่งสติกเกอร์ถ้าจะทำเนี่ยนะครับเราจะแนะนำให้เป็นลักษณะสติกเกอร์กันน้ำหรือกันความชื้นนะครับ เพราะหนึ่งสะดวกในการเช็ดทำความสะอาดโต๊ะด้วย และที่สำคัญก็คืออายุการใช้งานเนี่ยจะนานด้วยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาถึงสื่อประเภทที่ สี่ ห้า แล้วก็ หก นะครับ ทั้ง สาม ประเภทนี้จะเป็นสื่อที่เหมาะสำหรับที่จะ เรียกลูกค้าที่อยู่ด้านนอกเนี่ยนะครับนะฮะดึงดูดลูกค้าด้านนอกให้เข้ามาในร้านได้มากขึ้นนะครับนะฮะก็อันดับอย่างแรกๆก็จะเป็นพวกป้ายโฆษณานอกสถานที่นะครับต่างๆนะฮะหรือจะเป็นตัว standee หรือสิ่งที่เรารู้จักกันคือป้าย พี พี Board นะครับที่ปริ้นเอาออกมาตั้งข้างนอกสถานที่ต่างๆได้นะครับหรือว่าถ้าร้านไหนนะครับที่มีพื้นที่กระจกนะครับหน้าร้านเนี่ยค่อนข้างเยอะก็จะนิยมนะครับทำเป็นตัวสติกเกอร์ remove นะครับหรือว่าสติกเกอร์ติดกระจกหน้าร้านนะครับเพื่อที่จะโปรโมทนะครับในส่วนของช่องทางต่างๆของทางร้านหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆได้เหมือนกันครับผม
ครับผมสำหรับหัวข้อนี้ที่เราได้พูดคุยกันนะครับในเรื่องของแนวทางการออกแบบนะครับโปรโมชั่นโฆษณาต่างๆของทางร้านค้ารวมถึงการเลือกใช้สื่อให้เหมาะสมกับรูปแบบธุรกิจของทางร้านค้าแล้ว เชื่อว่าถ้าลองเอาไปใช้อย่างเหมาะสมนะครับการจะเพิ่มสมาชิกนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลยถูกไหมครับ ในหัวข้อต่อไปสำหรับ อี พี ที่สาม จะเป็นเรื่องของการใช้บทสนทนานะครับของพนักงานในการแนะนำให้ลูกค้าเราเนี่ยเข้ามาสมัครเป็นสมาชิก เลือกใช้อย่างไร พูดอย่างไร ให้ปังให้ได้ให้โดนให้ได้สมาชิกไวๆ อย่าลืมติดตามกันใน อี พี ที่สาม นะครับสำหรับหัวข้อวันนี้สำหรับ อี พี นี้นะครับฝากกดไลค์ Subscribe และกดติดตามช่อง Cocktail Pro เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ